สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยนะคะอ่ะมาฮะมามีทำอะไรกุ๊ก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 กักกักกุ๊กกุ๊กกุ๊กกลัว <laughs> มามีกำลังยุ่งชุดอยู่ค่ะ คืนนี้นะคะ ทุกคนนักแสดงทุกคนจะได้ใส่ชุดใหม่กันทุกคนทั้งเซตนักร้องเลยนะคะ เพราะว่าหัวหน้าผู้นำทีมงานทั้งสามคนนะคะบอสนุบอสตั้มบอสนกนะคะ เป็นผู้อุปการะชุดนะคะ ในไลฟ์ที่ ยี่สิบเก้า นี้ทุกคนเลยนะคะของมามีเป็นสีชมพูดำนะคะ เป็นสีชมพูดำมีชุดเป็นกางเกงเป็นเสื้อเป็นปลอกคอเป็นโน่นนี่นั่นนะคะ และที่สำคัญนะคะ ใส่แล้วอุ้ยสวย อยากจะบอกว่าสวย <laughs> หรือเปล่า อันนี้ต้องติดตามดูนะ อันนี้เป็นชุดของหมามีนะคะ ชุดน้องๆคนอื่นอยู่ที่ห้องของใครของมันนะคะอ่ะเดี๋ยวรอดูไลฟ์คืนนี้ก็แล้วกัน แต่คืนนี้ฮ่าน่าเสียดายนะคะ น่าเสียดายมากเลยไลฟ์ที่ ยี่สิบเก้า แพรวธิดานะคะ ลูกสาวบริมาลูกชายบริมานะคะอ่าน้องแพรวไม่ได้มาไม่สบายนะคะ ปวดแขนหลายค่ะพี่น้องคะฉีดวัคซีนเข็มที่สองต้องพักผ่อนเนาะเหมือนว่าค่ะมามี่ก็ไม่ลืมที่จะเก็บชุดไว้ให้ลูกนะคะ นี่เป็นชุดของน้องแพรวธิดาอ่าตัวอักษรตัว P P ก็คือแพรวเนาะพิเศษหน่อยมีตัว P อืมพี่น้องค่ะป้าดเอาของขึ้นสิเปิดของลูกป่ะนี่วิให้เบิ้งดีป่ะเนาะ <laughs> อ่ะให้ดูนิดหน่อยแล้วกันนะคะ พี่น้องค่ะเดี๋ยวปุ้ยสุดใหม่สุดใหม่น้องแพรวปาตัวปาตัวปาตัวอุ้ยน่ารักกระจิกลิกพี่น้องค่ะดูสิมีโบด้วยนะคะว้ายน้องแพรวใส่คือสิดูสง่าดูน่ารักนะคะอืมไอ้เต้าเต้าเป็นกางเกงนะคะ เป็นกางเกงแล้วก็เป็นเสื้อสูทแบบนี้ สวยค่ะพี่น้องค่ะสวยนะคะ ขอบคุณบอสนุบอสนุบอสตั้มด้วยนะคะ ที่ใจดีกับน้องๆใจดีกับทีมงานทุกคนนะคะอุ้ยถูกใจมากเลยค่ะ ถูกใจใส่แล้วต้องปังใส่แล้วต้องสวย ใส่แล้วต้องปังเออนะคะ มีหลายสีพี่น้องค่ะ คืนนี้เราติดตามนะคะว่านักร้องแต่ละคนจะได้ใส่สีอะไรนะคะ รับรองว่าสวยถูกใจแน่นอนค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ส่วนมามีก็เก็บชุดไว้ให้ลูกสะใภ้ก่อน เก็บเข้าถุงก่อนนะพี่น้องค่ะ เก็บเข้าถุงก่อนอ่ะเดี๋ยวเก็บของลูกก่อนของเจ้าของ เก็บที่หลังนะของของของลูกต้องมาก่อนของลูกต้องมาก่อนอึบอึบอึบเอ้ยงามหลายงามหลายอันนี้ลาวแฝงชุดของมามีนะคะปุ่นอ่ะเก็บอย่างดีค่ะแพรวธิดาต่อไปก็เป็นของตัวเองนะคะของตัวเองก็จะเก็บนะคะ เก็บใส่สูตรเหมือนกันนะคะคืนนี้ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ